แล้วบ่ได้กินเด้จ้ะน่ะ อดตายได้ไปมือหมองอื่นได้ไหวเอาอ่ะ มันแซ่บที่ได้ติ ที่ให้กินอยู่ไข่นี่ ได้ไหว มันว่าอากินเอง ยายหมาเด้ กินเออ อะไรบ่กินนะบ่กินยันจะเสีย หอมบ่ ไม่ไหวมันหอมเออ มันแบบแซ่บนั่นแหละนะเห็นบ่อืม แซ่บบ่ ไอ้ไว้เออ สุดยอด
เจ้าก็ไปบังคับมันกินปลาแดกเนาะแม่
ที่ได้กินเออ อันนี้แพงแน่
โอ้ยกำ
เค็ม มันคือเค็มแท้
มันมาจิเข้มพอตัวยังกินเป็นโตเลย กินลูกกิน มันเป็นเรียกมันแม่ปอกไข่ให้กินมา
เร็วๆนะแม่
อืม
ให้มันกินน่ะ
อืม มากๆเลย
บังคับได้แต่บักไทยนี่ล่ะเจ้าก็ได้
มาเค็มมาแพงได้บ่แพงมัน
แซ่บอยู่ว่าไทยปลาแดก
จะอ้วก จะอ้วกนะ
Rayos es esto? ¡Un dragón! Ayúdame, por favor.
Solo si logras derrotarme.
Acepto el reto.